ไม่ต้องรอให้ทุกคนพร้อมก่อนที่เราเปิด
พร้อมไหมคะ
ฮัลโหล
ค่ะ
แม่เธอรัก
ต้องค่ะคุณร้องหมดแล้ว
ไม่เคยร้องกับไมค์เลย
ไป
อย่าเตี้ยบอกอย่าเตี้ย ไม่ขึ้นแล้วบูตอมมัน
เอา ไป
ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา
เธอมาเคาะประตูที่ชอบเธอเข้ามาเงาไม่เลือกเวลาบ้าอะไรไม่รู้
ชอบเป็นหู ชอบเป็นตา ชอบมาหา แล้วก็หาย ใจมันหาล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 าไปกับเธอหาใจอย่างเงี้ยคนอ่อนไหวอย่าวุ่นวาย ลาลาลาลองไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจหน่อยเถอะนะ ดูชุบชุบปีดูลาลา ชุบปี ชุบชุบปีดูลาลา แม้เธอรักกันจริงแค่ช่วยทำให้มั่นใจเรื่องมันก็ง่ายๆแค่นี้เองชอบเป็นหู ชอบเป็นตา ชอบมาหา
เนี่ยก็แย่เลย รู้สบายเลยฉันกำลังจะให้ใจไม่ไหว โอ้โห
ใจมันหาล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 าไปกับเธอหาใจอย่างเงี้ยคนอ่อนไหวอย่าวุ่นวาย คนลอยละลงไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจหน่อยเถอะนะ ลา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 ไปกับเธอ ถ้าใจอย่างเงี้ยคนอ่อนไหวอย่าวุ่นวาย ลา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 ไปอยู่ไหน ช่วยดูแลใจหน่อยเถอะนะ
ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา โอ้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 ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา โอ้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 
เดี๋ยวถ้าตกก้นมาเมื่อกี้นี้นะ
ไม่รู้ซิปรองเท้าหรือเปล่ามันเลยจะ
ไม่ครูสาย
สายใช่ครูรู้ เสียวมากเลยถ้าตกส้นมาข้อเท้าไปเลยนะ
ใช่ข้อเท้า
เต้นไม่ได้อีกตลอดชีวิตเลยนะนั่นน่ะ ไม่พูดเล่น ไม่พูดเล่นเลย
บอสเนื้อเพลงต่อไปนะ
คริสตินลาบูตังเป็น
ออสออสเหรอครับ
คริสตินลาพ็อก
แต่ครูร้องไปเป็นอย่า โอ้โห
ร้องออสออส
อ่ะมาอย่างรวดเร็วคือคู่นี้ เอาอีกแล้ว ต่างคนต่างเล่นอีกแล้ว ไม่เหมือนไม่ได้มาด้วยกันเลยลูกเอ้ย
ขอพูดเหรอ
ค่ะพูด
คือมันกังวลอะครูเรื่องอันนี้ด้วยแล้วคือแบบ มันก็โอ้ย
ติด
แต่เมื่อเช้าเค้กแก้ตัวให้น้องเมื่อเช้าน้องดีเพราะไม่ให้ใช้ไมค์
ไม่ได้ให้ใช้ไมค์
ไม่ได้ใช้ไมค์ดีอยู่
หนึ่งคือหน้ากังวลคือเอาเงี้ย แต่นี่ครูว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องสายว่ะเพราะตอนที่ชุบปีดูเนี่ยคุณไม่ได้ move ตอนที่คุณแค่สั่นเนี้ยแต่หน้าบอสมันยังจักแหลนมากกว่าหน้า เกรบอะหน้าเกรบมันแบบชุบปีดูชุบชุบปีดูอย่างเงี้ยคือมันนิ่งไปหมดเลยอะลูก มัน เพลงนี้มันละลายมันจักแหลนอะ
สอนปอ
จักแหลน จักแหลน มันจักรีอย่างเงี้ย มันจักแหลนอะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าพอเราทำแล้วเราไม่จักแหลนไม่ออกมันก็ มันสู้เขาไม่ได้นะ นัตตี้ปอคิดถึงสภาพ ปอทำหน้าจักแหลนดิ
จักรแลนของนัตตี้แอนด์ฟอร์ด เบาะซื้อได้ป่ะเบาะ
เพลงผู้เปิดตัวก็ดี ทางนี้เขายังจักรแหลนเลยนี่เขาต้องจักรแหลน
ชุบไปดูอ่ะทำไมสูง
ถามว่าชุบเป็นไงเกือบถึง
ว้าวโอ้โอ้
ก็อันเดียวกันเขาเข้าโหมดจักรแลนเหมือนกัน
ต้อง
ครูจะบอกทำหน้าอย่างนี้อยู่แล้วแบบโอ๊ยร้องให้หน่อย
ไอเพลงพวกเนี้ยเวลาเราจะร้องโน้ตที่มันสูงสูงอ่ะ เราต้องไม่ผลักแรงเข้าไปมันต้องเหมือนเล่นอ่ะคน
เล่นเล่นลูก
ถ้าไปแบบ เนี่ยโอ้โห
แกเป็นชุบปี
เล่นเล่นนะเดี๋ยวเวลาเก็บวีไว้กับเพื่อนอ่ะเสียงมันจะสูงแล้วไม่รู้ตัว
ใช่
ก็อย่างนั้น แล้วก็ของบอสที่ทำนองนั้นเปลี่ยนหรือว่าอะไรต้องถาม
เธอไม่เคาะประตู
เราเปลี่ยนให้
บ้าเดิน
บ้าอะไร
เปลี่ยนไม่เป็นไรถ้ายังลงคอร์ดใช้ได้
บ้า
ร้องอย่างนั้นดีแล้ว
ไม่รู้
ร้องอย่างนั้นดีแล้วเพราะมันจะได้ไม่เหมือนกัน
เลยบ้าอะไร
บ้า
เออบอสต้องเน้นคำอีกอะค่ะ
เธอไม่เคาะประตู
ประตู
ชอบเคาะประตู
ถ้าไม่เคาะประตูอะไรเงี้ย
บ้า บ้าอะไรไม่รู้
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 บ้า
บ้าอะไรไม่รู้
นั่นแหละก็ มันอาจจะยากตอนเราไม่เห็นคู่เราเท่านั้นคู่อีกคู่นึง
แต่พอเห็นเขาส่งจักแรนมาเราก็คงจักแรนกลับ
แปลว่าต้องจะกระเด็นคนนี้ เยอะเนาะ
จักกระเดิน
จะกระเด็น มีอะไรเพิ่มไหมก็ไม่มีแล้วนะ
มาเชิญต่อ
อ่ะ
ออด